สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรโต๊ด3ตัวบน สูตร A ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เขาไม่ทิ้งนะครับจะใช้ตลอดนะครับส่วนไหนเดินเราจะใช้สูตรนั้น ในการ หาตัวเลขเสี่ยงโชคนะครับ งวดที่แล้ว เดินอยู่3สูตรนี่นะครับ งวดที่แล้วจับ ได้6 5 5 6แต่ว่ามันเป็น2ตัวจับได้อยู่นะแต่ไม่ได้แต้มมันเลยคัดออกไม่ถูก3ตัวเป็นเบิ้ลก็เลยจับไม่ถูก วันนี้จับใหม่นะครับจับ3สูตรเลย สูตร1สูตร2สูตร3สูตรนี้ดูไปก่อน2งวดติด เอาสูตรที่มันเดินมาจับนะครับ ที่1 8 9 0 1 2 4 5 6สูตรที่2 0 1 2 3 6 7 8 9ที่3 9 0 1 2 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8นั่นเอง ลองจับกันดูนะครับ ชน 0 0 ชน 0 1 1 1 2 3ไม่ชน 4ไม่ชน 5ไม่ชน 6 6 6 6 7 7ไม่ชน 8 8 8ชน 9 9 9ชน ชน 0 1 2 6 8 9จะได้ โต๊ด3ตัว บน A ยกเว้นเบิ้ลหามนะเราจะจับเฉพาะที่ไม่เบิ้ลหาม ที่การจับ012 016 018 019ไล่อย่างนี้ไป012 016 018 019พอ0หมดถึง9ก็เอา1 126 128 129พอ1หมดถึง9ก็2 2อ้าว01ไม่ยังไม่หมดนี่นะ01เสร็จพอ016 01มาถึง9แล้วก็ต้อง02ลืม0 0ยังไม่หมด026 026 028 029 6 0 6 0 2 8 0 2 9พอ02หมดก็06 068 068 069 069แล้วก็เมื่อ069ก็ต้องเป็น0 089 089พอ0ไล่ถึง089ต้องไล่1ถึง189เนาะ อันนี้ใน126 126 128 129พอ12มันก็16 168 169 168 168 169อ๋อนี่1อะไร128 128ก็ต้องเป็น129อ๋อนี่อ๋อ 29 168แล้วก็ต้องเป็น169 169 169ฉันก็ต้องเป็น189พอ1ถึง89ก็ต้อง2 268 268 269 289 289ก็ต้องเป็น689 1 2 3 4 5 6 3 1 2 3 4 5 6 6 3 18 9 20มันขาดไปตัวหนึ่งเนี่ยนะดูก่อน0 1 2 0 1 6 0 1 2 0 1 6 0 1 8 0 1 9 0 2 6 0 2 8 0 2 9 0 6 8 0 6 9 0 8 9 1 2 6 1 1 2 8 1 2 6 1 2 8 1 2 9 2 129แล้วก็168 168 168 169 168 169แล้วก็189 189เสร็จก็จะเป็น268 268 2 269 6 2 9 289 689นี่ก็จะได้ตามนี้นะครับ สูตร3ตัวบนสูตร A แต้ม3ตัวบนที่ผ่านมาคืออะไร แต้ม3ตัวบนเด่นสุด2 3เป็น2แต้ม3แต้ม110หน่วยแต้ม3ตัวบนนั่นเอง เด่น2และ3แล้วบอกก็ได้2และ3แล้วก็จับเลย นี่ได้3 8 1แต้ม2แต้ม8แต้ม0แต้ม1แต้ม4แต้ม5แต้ม7แต้ม7แต้ม6แต้ม8แต้ม8แต้ม6แต้ม7แต้ม9 4 3ตัวเด่นสุดก็จะอยู่ในวงกลมนะครับส่วนแต้ม ถ้าสูตรโต๊ดนี่ไม่หลุดและสูตรแต้มไม่หลุด สองตัวบนก็จะมีแค่นี้นะครับถ้าสมมติว่าสูตร หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งสูตรโต๊ดหลุดทั้ง3สูตรสูตรใดสูตรหนึ่งหรือสูตรแต้มหลุดสูตรใดหนึ่ง ในวงกลมนี้ก็จะไม่มีนะครับ ในวงกลมมาถึงเด่นสุดชนแต้ม110นั่นเอง จับโต๊ด2ตัวบนจากสูตรนี้ก็คือ จับ คู่2ตัวบน จากสูตรนี้ก็คือ2ตัวบน จากสูตรนี้เนาะ ก็01 02 06 08 09 12 16 18 19 2 1 1 2 1 6 18 19 26 28 29 26 28 29 26 2 2 26 28 29 68 69 68แล้วก็69 แล้วก็89 89คู่2ตัวบนก็จะได้ตามนี้นะครับคู่จากสุดตูด2ตัวบน ถ้าหลักร้อยหลุดมา10หน่วยก็2ตัวบนก็จะอยู่ในนี้นะครับ10หน่วยบนคือ9 0 1 2 3ตอนนี้เด่น10หน่วย เด่นแต้ม10หน่วย เด่นแต้ม10หน่วย ถ้ามา ก็คือ3แต้ม3มาจับ ใน เด่น10หน่วย ก็0 1 2 3มีนี่6 9มีตัดตัวนี้ตัวเดียว9 0 1 2 3ที่ไม่ติด9 0 1 2 3ตัวนี้ไม่น่ามา2ตัวบน ถ้า คู่นี้มา2ตัวบนและแต้มมา2ตัวบนมีทดเดียวนะครับแค่นี้ ถ้าแต้มหลุดก็ไปอยู่ในนอกวงกลมนะครับ พิจารณาตาม แต้ม จากช่อง หวยไทยฟรี 16 ตุลาคม สูตรทด3ตัวบนสูตร A ก็ได้ตามนี้นะครับชอบชุดไหนก็เลือกชุดนั้นตามใจชอบเลยถ้าไม่ชอบสูตรแต้มก็เลือกจากนอกวงกลม ถ้าสูตรแต้มเข้าให้สูตรนี้เข้า ได้ตัวเลยในวงกลม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ